ได้อยังบ่เฮ้ย
พอได้ป้นพอได้ป้น
หวี
มาเบิ่งเบิ่ง ปลาจันปลารอบห่วยครับ ดุก ดุกกับปลาคอปลาจิดวย
โอ้คือตัวดำแท้
เออปลาห่วย มันมันมีจองมีแหนมันเลยดำ มึงเนี่ยปลาดุกมันปลาดุกห้วยจะเป็นสีไหนมึงเนี่ย
อ๋อ
ถือว่าโอเคได้นี่
เอออู้ ใหญ่อะ
อืม
นี่แหละจ้ะ พอได้อยู่ได้กิน มันนี้ได้สองตัว
ต้องขังแยก
มันสิบ่
อืม ครับกัน
อ๋อ
ปลาดุกตัวนี้ ไม่สาร
เออ อันนี้ก็ พักปลูกไว้ข้างข้างสวนจ้ะข้างข้างเถง
กินได้บ่พี่
<laughs> มันคือผักกูด เขาว่าอย่างกับผักกูดขี้ป๋าป่ะ นี่นี่นี่อันนี้ก็คือ ต้นกระทกโลกจ้ะ มันบอกเป็นต้นหรอกมันเป็นเครือ นี่นี่นี่ เห็นปะคะ
แต่ตัวนี้เสื้อไว้
โอ้ขึ้นไปเทิงปลายอัน ปลายต้นยางพุ่นจ้ะแต่ว่าตอนนี้ยางเฮากะ บ่มีเบอร์แล้วเพราะว่ามันเฮาหน้าหนาวแบบเต็มที่เนาะ มันจะมีเบอร์อีกเทื่อนึงตอนใดเฮ้ย ยางนะ
เริ่มโป่งแล้วตอนนี้แหละ
เอาบ่เริ่มป่งบ่
มาเข้ากลางเดือนนี้ก็เกี่ยวที่เก้าแล้วกลางเดือนกุมภาพันธ์
อ๋อ
สองอาทิตย์
เออ ขังแยกกันไว้แต่ว่าก็เอาไว้ในห้างนั่นบ่
อืม
อืม หนาวแต่ก็ลงน้ำเนาะโอ้ นี่ละคนมักหากินเนาะหนาวปานใดก็ลงคือเก่าจ้า แม่มันแฮงดุบัดนี้ดุให้น่ากินคัก <laughs>
ดูกัน
เออหน้าเฮาแถวหน้าเฮามีอัน มีคนเฮ็ดหน้าปังในปีนี้เดี๋ยวเด้อเบิ่งเบิ่งต้นมะนาว มะนาวมะนาว ใหญ่ดีบ่คะ พุ่นนี่เห็นบ่ กำลังเขียวอุ้มซุ่มอยู่พุ่นน่ะ พุ่นละจ้ะ นี่ บรรยากาศสวนยางยามยามหนาวจ้ะ ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณที่รับชมจ้า เฮ้ยอันนี้ เฮ้ยอันนี้แม่นอันนั้นบ่นี่ แหน่แดงอยู่บ่คือ โอ้ย แหน่แดงแหน่แดง ที่เขาเพาะขายนะจ้ะ เขาได้เพาะอยู่บ่หรือมันเกิดเองตามธรรมชาติ เอาไปเลี้ยงปลาได้จ้ะ